สำหรับใครที่อยากเติม Robux ราคาถูกอยากได้ไอดีไก่ตันมาที่ร้านนี้สิครับ SmokeBux รับบริการเติม Robux รับกด game pass และผลถาวร และขายไก่ตัน อย่าลืมไปใช้บริการที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ SmokeBux เท่านั้นนะครับ ขออภัยที่ไม่มีเสียงในเกมด้วยนะครับ โอเคครับ ขอกราบสวัสดีผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Blox fruits แล้วนะครับ วันนี้พี่ก็มีไอดีไก่ตันโมจิตื่นมาแจกฟรีนะครับสำหรับคนที่อยากได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการแจกรหัสทุกวันนะครับ และที่สำคัญครับ ID นี้มีดาบคู่ด้วยนะครับ ใครที่อยากได้ก็อย่าลืมทำตามที่พี่บอกเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีเคียวด้วยครับสำหรับ ID นี้ครับก็โหดอยู่พอสมควรครับ ใครที่ไม่มีเล่นหรือไม่มี ID นะครับก็ติดตามช่องพี่แล้วดูได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยกดติดตามนะครับ เพราะพี่สุ่มแจกรหัสทุกวันอาจจะเป็นน้องนะครับ ที่เป็นผู้โชคดีครับที่จะได้ในสักวันนะครับ ก็ติดตามเอานะครับใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะครับ พี่ก็มีรหัสมาลงแจกเรื่อยๆนะครับจะโหดไม่โหดก็อยู่ที่พี่รับมาได้นะครับเพราะงบพี่ก็มีจำกัดนะครับสำหรับการแจกไอดีครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้แล้วพี่จะทิ้งรหัสไว้ในคลิปนะครับ ก็รอชมกันนะครับว่ารหัสอยู่ตรงไหนครับแล้วเจอกันครับ